ไหนช้อนอยู่ไหน
ไหนอ่ะ เอาไปไหนอ่ะ
ไหน ช้อนอยู่ไหนอ่ะ ใครทำหล่น
ขัน เราขันมาอยู่ไหน
เอาช้อนขึ้นมา
เอามาไป
เนี่ย
เนี่ย
แล้วไปกัดกระดาษที่กัดหนังสือพิมพ์เนี่ยพังหมดเนี่ย ลงไปเอาเองไม่หยิบให้
ขัน
ช้อนอยู่ไหน
ขันเนี่ย
ช้อนอยู่ไหน
ขันมาว่า
อะ
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่ไง
ขันอยู่นู่นน่ะ
อยู่ข้างล่างเนี่ยหยิบเอง
ไหนเปล่า เอาขันมา
ลงมาเอาช้อนเลย ใครทำ
เนี่ย ไหนอยู่ที่
ใครทำตกใครทำตก ใส่
ฮะ
ลงมาเอา
ไม่ได้หรอ ฮะ
ลงมาเอาช้อน
เอาไป
ไปหยิบ
ทำงานดิ
ลงมา
ลงมา
ลงมาเอา
ไปเร็ว
มาเอาช้อน
ขึ้นมา
ลงมาเอาช้อน
ลงมาดิ
เอา
ขันมาไว้ ตอนอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างล่างไงเรา
อยู่นู่นน่ะ
หยิบขึ้นมา
อ้าว
หยิบไม่ได้มันอยู่ข้างใน
ขันน่ะ เนี่ย
หยิบสิ
เนี่ย
ลงมาหยิบ
ขันเลยเนี่ย ฮะ
กัดเลยเลย
ขันอยู่เนี่ย
ลงมาเอาช้อน
ฉีดน้ำไปเลย
ลงมาเอาช้อนเร็วเร็วเร็ว ช้อนอยู่ไหน
เอาขัน
เอาช้อน
เองเข้ากง
เอาช้อนขึ้นมา
ไปเลย
หยิบช้อนขึ้นมา อยู่ไหน
เนี่ย มาขึ้นมา
เอาขึ้นมา
ไปเร็ว
เร็วเร็ว
ไหนอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างล่าง ข้างล่างนี่ไง
เนี่ย เอา
เอาขึ้นมา
อยู่ไหนอ่ะ
กวนนะกวนนะ
ขัน
อยู่ข้างล่างนี่ไง
ขันมาไว้
ลงมาเอา ใครโยนลงไป
เหรอ
ลงไปก็ไปเอา
ขันเนี่ย เออ
โอ้
เนี่ย ใครทำเอง
เฮงทำเฮงทำหล่น
ใครทำ เองเข้ากง
หยิบขึ้นมา
ไปเลย
หยิบขึ้นมา
เนี่ย
จะรู้เรื่องไหมเนี่ยจะหยิบรู้เรื่องมันนี่อยู่นี่
ฮะ
อยู่ข้างล่างนี่มันทำหล่นลงไปเองนี่นี่แล้วกัดหนังสือพิมพ์พังหมดเลยนี่นี่
ขัน มา ไม่วะ เหรอ ขัน เอาไว้เนี่ย
เอาขึ้นมา
ขันเนี่ย นะ
เนี่ยหยิบไม่ได
เอ้อ
มันหยิบไม่ได้ ไม่เอาใช่ไหมเดี๋ยวหยิบขึ้นมาไม่เอาให้นาย
อ้าว
ไม่เอาให้แล้วนะ
ไหนเปล่าอ่ะ
จะเอาไม่เอา
ขัน ไปเลย เออ ขัน
เนี่ยแล้วทำหล่นลงไป แล้วต้องให้เก็บให้ จีจ่อเจี๊ยบมาลมมาเลียบแช่วับเกาตูด เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นแบบเนี้ย ก็ทำหล่นแล้วก็ทำหล่นแล้วก็ต้องให้เขาเก็บให้ หืม เอาเขาไม่ได้ เอ้าทำไมซื่อบื้อ หยิบเขาไม่ได้ เอ้ย ไอ้เด็กเอ้ยเด็กเอ้ย เราถึงเข้าไป อืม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  อืม
อ่ะ
เออเออพังหมด
ขัน
อืม พัง หยิบช้อนขึ้นมา
มา
หอยเอ้ย
มา
อ้าว
ก็หน่อย เร็ว
ขึ้นมา ขึ้นมา
ขัน
เอาช้อนขึ้นมาสิ
ขัน ขันอยู่ไหนอ่ะ ขันอยู่นู่นเนี่ย
อีเฮง อีเฮง
ไหนปะ
อีเฮง
เนี่ย เอาขันไปเร็ว
ขึ้นมาเร็ว ไม่รู้เรื่องเลย ทำไมคะ